รวมเลขเด็ดเลขมาแรงทั่วไทย งวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง พิธีอัญเชิญองค์หลวงปู่ปาน หนึ่งร้อยสิบห้า ปี เลขมาแรง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง สอง เจ็ด หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด บรรยากาศสุดคึกคักที่วัดมงคลโคทาวาตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อพุทธศาสนิกชน หลั่งไหลร่วมพิธีอัญเชิญหลวงปู่ปาน เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี แห่งตำนานความศรัทธาของชาวคลองด่าน พิธีเริ่มต้นด้วยการอัญเชิญหลวงปู่ปานจำลองจากโบสถ์แห่ลงเรือหมายเลข เจ็ด เจ็ด เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ เสียงประทัดนับแสนดังสนั่นเป็นเลข สองสอง และ สี่เก้าสาม ก่อนขบวนเรือจะวนรอบฝั่งอ่าวไทย สาม รอบเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวประมงและผู้ค้าขาย ที่ขอให้เดินเรือปลอดภัยค้าขายรุ่งเรือง จากนั้นขบวนแห่ทางบกเริ่มต้นอย่างสง่างาม โดยอัญเชิญหลวงปู่ปานจำลองขึ้นรถบุพชาติ เลขทะเบียน แปดสามแปดสามเจ็ดเก้า สมุทรปราการที่เคลื่อนผ่านเส้นทางสำคัญ ก่อนกลับวัดถือเป็นการปิดพิธีอย่างสมบูรณ์เปี่ยมไปด้วยบุญบารมี งานนี้ประชาชนร่วมปิดทองขอพรเสริมสิริมงคลและก็ไม่พลาดสองเลขเด็ด เลขทะเบียนเรือและรถบุพชาติ สิบเก้า ตุลาคม พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย ตีเลข หนึ่งห้า หนึ่งสอง สี่สาม ห้าหนึ่งห้า ห้าสี่สาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย หลังทรงพระกรุณาบัญชาการปฏิบัติการทำฝนสาธิตด้วยพระองค์เองเมื่อ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นอกจากจะทรงเป็นนักปกครองแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังคงทรงมีอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงให้ความสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันเทคโนโลยีของไทยจัดขึ้นครั้งแรกในการประชุมครม.เมื่อ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยสาเหตุที่กำหนดเป็นวัน สิบเก้า ตุลาของทุกปีนั้น เนื่องจาก สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหนึ่งห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงอำนวยการสาธิตฝนเทียมสูตรใหม่ครั้งแรกของโลกด้วยพระองค์เอง ที่เขื่อนแก่งกระจานเพชรบุรี และทรงพระปรีชาสามารถทำให้ฝนตกลงมาตามเป้าหมาย ท่ามกลางสายตาของคณะผู้แทนของรัฐบาลจากต่างประเทศเป็นครั้งแรกผบตร.น้อมรำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จย่า ย้ำสืบสานพระปณิธาน ครูของเด็กผู้ยากไร้ เลขมาแรง หนึ่งสองห้า หนึ่งสองสองห้า ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่ง ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง ปทุมธานี พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผบตร.เป็นประธานในพิธีสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีสมเด็จย่า เพื่อแสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งภายในงานก็มีพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผบตรพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ถากูลปุณยศิริผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคณะผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจผู้แทนหน่วยงานราชการเอกชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีเทศกาลกินเจตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำเดือนเก้าเลขมงคลหนึ่งเก้าเก้า แปดเก้าหก เก้าหกห้าเทศกาลกินเจซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจันทรคติจีนซึ่งปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมรวมเก้าวันที่ละเว้นจากการเบียดเบียนเติมบุญให้ใจบริสุทธิ์ เทศกาลกินเจหรือที่ชาวจีนเรียกว่าจิ๋วหวงเจเป็นเทศกาลสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนที่จัดขึ้นทุกปีเป็นการละเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ชำระล้างร่างกายและจิตใจร่วมสวดมนต์บูชาเทพเจ้าเก้าพระองค์หรือองค์เก้าอ๋องไต่เต การกินเจไม่ได้หมายถึงแค่การงดเนื้อสัตว์เท่านั้นยังรวมไปถึงการละเว้นการเบียดเบียนทั้งกายวาจาใจในช่วงของที่ผู้คนหันมาทำจิตใจให้สงบรักษาศีลทำบุญถือเป็นการชำระกายใจให้สะอาดไปพร้อมๆกันพร้อมรับพลังแห่งกุศล ซึ่งล่าสุดมีประชาชนเข้าร่วมพิธีอัญเชิญองค์กิวอ้วงฮุกโจวดาวนพเคราะห์เจ็ดพระองค์และพระโพธิสัตว์สองพระองค์เสริมบารมีเสริมดวงปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตในพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธและชาวไทยเชื้อสายจีนต่างรอคอยกันทุกปีโดยคอหวยส่องเลขรถอัญเชิญกิวอ้วงฮุกโจวเห็นเป็นเลขสามขอไข่สบฤษีแปดเก้าหกห้าก็พาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคกันต่อไป สองเลขประทัดเบิกเลิกพิธีอาบน้ำมนต์รัตนมาลีณวัดพระลอยสุพรรณบุรีเลขประทัดสองแปดห้าเจ็ดศูนย์ หลวงปู่ดุสิตประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลแก่สาธุชนนับพันคนโดยเมื่อวันที่สิบเดือนสิบที่ผ่านมาวัดพระลอยจังหวัดสุพรรณบุรีเต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธากว่าพันคนที่เข้าร่วมพิธีอาบน้ำมนต์รัตนมาลาประจำเดือนซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนเพื่อความเป็นสิริมงคลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นำโดยหลวงปู่ดุสิตสุจินโนพระเกจิชื่อดังแห่งวัดพระลอยผู้ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกน้ำมนต์รัตนมาลาตามตำราก่อนจะประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ให้กับสาธุชนตามลำดับเพื่อเสริมโชคลาภบารมีและเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ร่วมงานบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยแรงศรัทธาความคึกคักพร้อมกับจุดประทัดนำฤกษ์พิธีอาบน้ำมนต์จำนวน ห้าพัน นัดเลขหางประทัดที่ได้คือ สองแปดห้าเจ็ดศูนย์ ประชาชนที่ร่วมส่องเลขหางประทัดก็นำไปเสี่ยงโชค แฟนคลับแห่ส่องไนกี้นิธิดลจุดธูปขอพรฤาษีเนนได้เลขมงคลเจ็ดเก้าห้าแห่ลุ้นเลขเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า บรรยากาศในอาสมฤาษีเนรท่าพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเต็มไปด้วยแรงศรัทธาจากประชาชนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนที่เข้ามาสักการะปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมกุมารทองเจ้าสัวเฮงท้าวเวสสุวรรณก้าวหน้าเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าเงาะในถ้ำจินดามณีปู่ฤาษีเกศแก้วองค์ปฐมนาคราชหลายคนนำของมาแก้บนทั้งฟักทองน้ำแดงข้าวสารน้ำดื่มขนมของเล่นรวมไปถึงพิธีเสริมสิริมงคลทั้งการถวายข้าวสาร ยกพ่อแก่เรียกทรัพย์เจิมมือเปิดดวงเศรษฐีลงณพระลักษณ์หน้าทอง รับน้ำสังนินการเพื่อความโชคดีร่ำรวยในวันเดียวกันมีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมนดลใจ ซึ่งเป็นซิงเกิลร่วมงานครั้งแรกของศิลปินการทัศนะและออฟสุรพลเจ้าของเพลงสายมงคล ซึ่งมีไนกี้นิธิดลป้อมสุวรรณและหมูแฮมโชตินภาแก้วจรูนนางสาวไทยปี หกแปด รับบทพระเอกนางเอกถ่ายทอดเรื่องราวความรักท่ามกลางบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนถ่ายทำทีมศิลปินนักแสดงก็กราบขอพรอาจารย์ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณ และหลังจากเสร็จสิ้นการถ่ายทำไนกี้ก็มีการจุดธูปเสียงทายเลขมงคลหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธให้แฟนคลับได้โชคดี ซึ่งเลขที่ปรากฏบนธูปคือ เจ็ด เก้า และ ห้า ถือเป็นเลขแห่งความรุ่งเรืองความสำเร็จในทุกๆด้าน